อตอนนี้กับบรรยากาศประมาณนะคนไปต่างน้าเดยพี่น,อนะน้องเนาะเบ็งเพิ่นนุ่งสินงามวันนี้เนาะ <c oughs> แล้ว <c oughs> พาย,ยายามมาล่มกะมาคุยตัวจริงเลยเนาะคุยในโทรศัพท์นี้ลาบแล้ว <c oughs> ขัตัวเนาะเจ็บม่างใดเจ็บมุงนี้ สีผ้าทุกคนเลาะสมบรรยากาศหมู่บ้านก่อนพี่น้องเนาะหมู่บ้านของเส้าจาวเนาะบ้านสกีเมืองเซโปนแขวงสวรรคเขตพี่น้องเป็นอีกหมู่บ้านที่ลึกลับพี่น้องเนาะอยู่ในป่าลึกเนาะนี่พี่น้องบรรยากาศหมู่บ้านเพิ่นก็สีประมาณนี้แหละนาะโอ้โอ้บรรยากาศแบบสวยงามแห้งพี่น้องเนาะนี่เป็นหมู่บ้านดังเดิมเนาะ นี่โอ้สวยครับทุกคนครับหมู่บ้านที่นาอยู่แล้วก็น,นาเที่ยวครับนี่เนาะบรรยากาศดีลายพี่น้องน,นี่ครับพี่น้องเนาะบรรยากาศหมูม่บ้านเพิ่นสวยงามแห้งพี่น้องโอ้บรรยากาศแบบเงียบสงบดีเนาะ นี่มากระบอกพี่น้องเพิ่นตากู่เนาะนี่โอ้มากระบอกอันนี้นเนาะเพิ่นเก็บมาใต้ปลาเวียดกับมาซื้ออยู่ได้พี่น้องนี่บรรยากาศหมู่บ้านเพิ่นโอ้บรรยากาศดีเสกเชิงดอง,องเหมือนยังแกโอ้หมู่บ้านสกีบ้านของสาวเจ้าสาวสวยประจำหมู่บ้านนี่เนาะ หมู่บ้านนี้น่าอยู่แหงพี่น้องเลยเป็นหมู่บ้านเผาบรูพี่นอ้องโอ้มีต้นไม้ลายเนาะเป็นหมู่บ้านเก,านก่าเนาะพี่น้องแต่เก่านะเขาอยู่ร้ายลังคาเฮือนเนาะแถวนี้แต่ว่าสมมือนี่ข้าเจ้าก็ย้ายกันอยู่เนาะบางคนก็นย้ายไปอยู่ทางบานตาสแลนเนาะแต่บางเฮือนกันยังอยู่นี่เนาะยังว่ายังหาลังคาเฮือนอยู่นี่เนาะพี่นอ้องนี่ เบื้องเหือนน่อดังไงน้องไอได้สมบรรยากาศหมู่บ้านแห่งนี้โอ้สุดยอดหลายพี่น้องเอ,อพี่น้องตอนนี้กับสาวเจ้าสีพาทุกคนไปตักน้ำเนาะพากันไปใส่ก่ตักน้ำหว้วยปะไกลปะตไกไน้ำกันเนาะ โอเคพี่น้องไปนากันพี่น้องสาวเจ้าตั้งนำเนาะนี่วานนแบบา่านุงสินนี่แบบงามเลยถ้านนุงสินนี่แบบโอ้ยถืกใจแบบเอฟซี FC, หล่คนพี่น้องเวลาเราหนุงสินเนาะนี่ทางเพื่นไปตั้งนำกับสิประมาณนี้ทุกคนเนาะพุ่นนำหัวอยู่พ่นละเนาะนี่อ้ตอนนี้กับบรรยากาศประมาณนะ่ะ อ่าบ่ายโมงเนาะหนึ่งสองโมงนี่แหละนี่เราพาไปตักนำ้ำซาวบ้านปลาพาเอฟซีทุกคนไปตั้นำ้ำเดอพี่น้องเนาะเบิ่งเพิ่นนุ่งินงามมื้อน,นี้เนาะเมื่อกี้นี่เพิ่นนุ่งทรงเนาะเมื่อนี้เพิน่นเปลี่ยนนุ่งสินเนาะเพราะว่าเอฟซีบอกว่าอยากเห็นเหล่านุ่งผาทุงเพราะว่าเราหนุ่งผาทุงแมนงามพี่นอ้อง นี่ okay, พี่น้องเดี๋ยวเอาไปนำการเลยเนาะนำลางพ่นไปเนี่ละยามนี่พ่นยังตักได้แต่ว่ายามเดือนหาแมีนน้ำแห้งเนาะเจ้าเนาะเดือนห้าเมียนพ่นบ่มีน้ำกินเนาะเจ้าเอ้าเดือนห้าเดี๋ยวเจ้าไปตักใช้แน่เดือนหา้าบ้านชาวเดือพ่นโอ้ยต้องเอาเราจักแกเนาะย่างไปบ่ปัดคือใกล้แท้ บมีน้ำกินเนาะบูมีน้ำกินไก่ก็ต้องไปเนาะอ้เพื่อบอกว่าบุมีน้ำกินไก่ก็ต้องไปพี่นอ้องอ๋อนี่กับเพื่อนมาแต่ตั้งน้ำแล้วอสองทุกนี่กะพอกินเนาะเผื่อบอกเนาะเบิดแล้วต้องไปตั้งอกีก เอ้าพี่ลอกบ่เหม็นก็จะกุม่วยเจ้านี่เป็นน้ำห้วยคลองหมู่บ้านสาวเจาว้าพี่น้องมาไปเอาก็ะข้ามน้ำไปเลยเนาะวันนี้เนาะ น้มแหงพี่น้องกาวิถีชีวิตของสาวเจ้ากาสีประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ยเนาะกาสู้ชีวิตนึ่แหละน้องกาเป็นแบบชีวิตบ้านบ้านเนาะหาปู่หาป้าแถวบ้านนี่แหละเห็ดไ้เฮ็ดสวนเนาะดีชีวิตของเพิ่นเมื่อกี้นัดเพื่อนเนาะเพื่อนว่าสีไปหูดข้าวแต่ว่าเฮานัดกันกับเพื่อนเลยเพื่อนยูเฮือนเนาะมื้อกี้นี้วดน้ำใสแหงพี่น้องโอ้มีปลาดำอีกเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะปลาซิวคนลายเลย เอ้าเจ้าคือโบไปซ่อนห้วยนี่เจ้าเขาไม่ให้ซ่อนบ่ขี้ขันไปเนาะโอ้เพิ่นไปพูดข่าวเลยเพิ่นขี้ขันไปจังสีเนาะพี่น้องเบิ่งโอ้หนามไซแหงเนาะพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งปลาซิวโคตรลายเลยหนามไซเนาะเพิ่นได้กินหนามธรรมชาติพี่น้องเนาะอยู่บ้านเพิ่นเนาะ าคู่มืออยู่นี่เลยเนาะชาวเจ้าคู่มือเลยพี่น้องนี่แหละพี่น้องเอ้ยถ้าไปอินโดซุงซานกะอยากซอยซัพพอร์ตเพิร์นเนาะเพิ่นไปตักน้ำใกล้แห้งเนาะเพิ่นว่าบ่ไกลแต่ว่าเฮาย่างไปนี่โคตรเมื่อยเลยพี่น้องเนาะนี่ เดี๋ยวฮะเดี๋ยวถือซอยคนละตุ๊กเด้อถือซอยก็ได้บ่ได้บ่บ่เป็นยังบ่เป็นยังใจได้ที่อะไลอ่ะไปแล้วเด้อบัดนี้โอ้ยกายไล่เต๋อดีพี่น้องห่อนเพิ่นบ่แม่นง่ายๆเนาะเดี๋ยวค้ำหพุยไปเดี๋ยวสิถือซอยน้องเนาะ ยันเราเมื่อยจังหนยอุ๊้อายคือไปสร้างให้น้องตักน้ำอีกเนาะไปได้ไหมบ่าวกุ้ยกับน้ำลังไปตลอดเนาะม่ซอยน้องเลยอือนี้แม่นตอนที่ใส่อาบน้ำนะเจ้าเนาะอาบน้ำอนเร่คือมาพ่เศ่เนาะอือ น้ำห้วยที่เพิ่นอาบคู่มือเนอะอาะอ่าทุกคนเดี๋ยวน้ำหอดเฮือนเพิ่นเลยบ่เจ้าสมมติว่าถ้าเจ้าได้พัวนี่เจ้าสีบ่ให้พัวเจ้าตักน้ำให้เลยบ่เป็นผู้ชายฮะผู้ชายตักบ่ได้ดเป็นยังคลมบ่หรือว่าฮะผู้ชายขาาี้ข้าน อ้าวเพื่อนบอกว่าผู้ชายขี้คานตักน้ำบ่ได้แค <ham> ่ล่เดีแต่ว่าเพื่อนขี้คานเนาะอ๋อคือผู้สาวหรือว่าผู้ชายเนาะในเขตชนบทนี่ถ้าเกิดว่าสร้างครอบครัวนี่ตำข้าวกับผู้หญิงเนาะตำข้าวตักน้ำผู้หญิงหมดพี่น้องตำข้าวตักน้ำเป่าไฟนึ่งข้าวเนาะหาพื้นผู้ชายเฮ็ดยังไงผู้ชายน่ะเฮ็ดแต่ให้ซื่อ เฮ็ดให้กับทางป้าเนาะผู้ชายเฮ็ดแน่เนาะโอ้นี่แหละพี่น้องเนาะอยู่ในเขตสวนบทถ้าภัยได้สร้างขอบครัวนี่ก็คือผู้หญิงีจะเฮ็ดเวียกหนักกว่าผู้ชายเนาะผู้ชายนี่กะส่วนายจะเอาลูกเนาะทางผู้หญิงนี่ตักน้ำโอ้ยเมื่อยพี่น้องตั้เข้าอีกเนาะแต่ละมือนง่ายๆเลยถ้าไครเอาพัวในเขตสวนบทนี่บอกเลยว่าลำบากเนาะสาวเจ้าเนาะ เ็ดเวียกนักกว่าผู้ชายกามันโมเด็ตคะลำม,มยังพี่น้องอยู่ในเขตส่วนบทเนาะผู้หญิงนี่ผู้ชายนี่ตำเข้าได้แต่ว่าเข้าเบียกตำเขาจะมอบให้เป็นเวียกงานของผู้หญิงเ,เลยเนาะพี่น้องเนาะมาแล้วโอ้เพื่อสีหอนเฮื่อนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศหอนลายเนาะนี่ปาดีชีวิตของเพื่อน <laughs> <laughs> เพื่อเพื่อนเนบิดคำสีว่าเลยแหละพี่น้อง อ๋เนาะเมื่อยเนาะพี่น้องแต่ว่าเป็นวิถีชีวิตถ้าบอกไปตักก็คือบัได้กินนี่เป็นเฮื่อนซานของเพิินเลยพี่น้องอ่าเป็นเฮื่อนซานแบบดังเดิมเลยพี่น,นอ้องเนาะนี่หอมโดยไมเฮียเนาะอ๋อสูงไรเติบได้เฮือนเพิินนีเนาะอยู่ตารางเฮื่อนกับซิมีฟืนดังไฟเป็นกองใหญ่เนาะเพิินหาไวมาแต่ปลา ตักนำแล้วสีลงมาเล่นอยู่ตารางเดียวกับสีไดล่าน้องเมื่อจังหน่อยเนาะเพื่อนญาติอันไกล้ขึ้นเฮือนเนาะจ้าเนาะเป็นได้เมื่อยบ่เมื่อยแหงเนาะเมื่อยตีเห็นนาสุมคอยเนาะว่าเมื่อยแหงพี่น้องมันั่งพักผ่อนบ่ อยังนั่งอย่างยืนเอาเอฟซีมกเจ้าเห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่ <c oughs> เจ้เาเจ้าว่าเจ้างามแหงมาขับบ่ฟังซีว่าวน่มักอยู่บ่เอฟซีทุกคนนี่มักอยู่บ่มักเนาะ <c oughs> อ่าฝากเป็นกำลังใจให้สาวเจ้าในเด้อพี่น้องเพิ่้ชีวิตเฮ็ดหาเฮ็ดส่วนเรือพายอยากซัพพอร์ตอยากซอยเพิ่นเนาะ กาติดต่อทั้งเหาได้พี่น้องเหากาสิหมอบให้เพิ่นนอะพี่น้องนเจ้าเนาะเพิ่นสูสีวิตมาตลอดและกาอกหักเอก <c oughs> ผู้บ่าวเฮ็ดเซนเพิ่นกะสองข้างแล้วเนาะแม่นบ่แม่ <c oughs> มื้อนี่นะเพิ่นตั้งคิดตั้งใจไหมพี่น้องกาสิบ่กค่อยเปิดใจให้ภายง่ายๆนอกจากเบิ่งหน้ากันแล้วเนาะอ่าถ้าพายอยากมาล่มกะมาคุยตัวจริงเลยเนาะคุยในโทรศัพท์นี่ลาบแล้ว ข้าตัวเนาะโอ้ยตายแหละผัวาวานี่อย่าตัวน้องเด้อพี่น้องถ้าไฟสีมักกะมาหักแท้เลยมาสร้างครอบครัวน้ำเพลินเลยแต่ตอนนี้น่ะเราทาก่อนเด้อเพลินยังประทานด้เปิดใจเนาะปิดใจก่อนช่วงนี้เนาะเจ็บเจ็บแห้งบาเขาเห็นนะเจ็บเจ็บมองใดเจ็บมุ้นนี่เจ็บบันนี่บมันได้จุกบ่หรือว่าอยงไรฮะ ว้าวสาลาบมเป็นว้าวเราบมเป็นเนาะ<ด>แต่ผมรู้สึกว่าเจ็บนะคุณเห็นเนาะ<ด><ด>โอ้ยเจ็บแบบใจสิขาดเลยบ่<ด>โอ้เนะานะจักผู้บาดใส่เด้่เห็ดเส้นเนาะให้น้องคอยเฮ็ดเส้นเฮ็ดเส้นน้องคอยนี่โอ้ยให้เพิ่นเจ็บแสบแห้ง่นบอกว่าเจ็บอยู่นี่เพิ่นบอกเจ็บมองนี่เนาะ<ด>อ่าเต้นแห้งไปตึกตักตึกตักไปเลยวะโอ้ย อ่ะต่อไปก็ยังให้ขอ้อให้น้องนะเจอคนดีๆเนาะคนที่พร้อมจะสร้างครอบครัวแล้วก็พร้อมที่จะดูแลเนาะอะคนจนหรือคนรวยบบเกียวเนาะเพียงอืมเพียงแต่ว่ามาดูแลใจกันฮักแพงกันเนาะบุมีกะสร้างบูมังก็หนะ้าเนาะอ๋อนี่แหละพี่น้องเพื่อนต้องการคนแบบนี้เลีเนาะแต่ว่าหน้าตานี่บบเกียวเนาะ อ่าแต่ว่าต้องไม่วัดกันที่ใจก่อนว่าเจ้านะหักแทรหรือหักป้อมอคนตาบอดกแกาบ, <c oughs> าบกะเลี้ยงมาไว้แล้วเนาะ<ด>เอาเอาไปแล้วกะเอาเอาไปแล้วกะไปหักอันนั้นกินปัวไปเบองแยงพอดีพอแห้งเนาะ<ด>ยอย่างเอาคนที่แบบมีแหงคือกันนะเวรุนเวรุนนะประมาณนี้ละ<ด>พอได้ซอยเฮ็ดสอยสร้างนะพี่น้องสีประมาณนี้ละนานะเจ้าเนาะโอ้จะฟันยังเมื่อคืนนี้ บริไดฟันยังเลยยันว่าฟันจบปลาจำอย่างบ่มบีบอกโหยันว่ามีความฟันเขาใชสเลขนะบริไดฟันเห็นยังเลยนอนละลานี่โอยันว่าฟันก็บอกเฮาแน่หระฟันจังไดบ่บ่มี้เลยเนาะโอแสดงว่าเมื่อยแห้งบ่เมื่อยเห็ดเวียงบ่จึงนอนบริได้ฟันความฟันของผู้สาวบ้านนอกคือเจ้านี่เจ้ายังเห็นยังแนอนะคต อ้าวเจ้าบุคิดบอกว,ว่าสนะีเจ้าบุคิดบอกว่าสีแบบเปิดห้านขายขนมนี่เคยคิดไ่เคยบ่มีบ่มีทื่นปะโ,โอขนมีทื่นบบเฮือนอยู่กับบ่มีโอเฮือนกับมีเงินอยู่กับบ่มีเนาะสมมุติว่าถ้ามีทื่นนี่คนอยากซัพพอร์ตนอกนี่ให้ขายขนมขายอยังนี่อยากขายอยู่บ่อยากขายเนาะอ๋อ ขายขายิข,ขายยูนซิมีคนสื่ออยู่บ่ม,มีเนาะ<ด>ขายยาซูปขายน้ำหวานเนาะีเงิสิั<อ>ีเน <c oughs> ื 10, นอ <c oughs> ่อเหาเดวลเลสิบพันเนาะว่าแต่น้องไล่เงินเป็นอยู่บ่เวลาขครขลองนี่เป็นโมเป็นใครว่ฮู้ใครเป็นเป็นโมเป็นกายาเนาะแต่ว่าคันมีก็ต้องขายเนาะ<ด> ถ้าสมมติเจ้าอยากเปิดห้านขายคองนี่เจ้าชิเปิดยูไสตั้งยูไส้เห็นขายคองอยู่นี่บ่บ่ยูไส้ยูพุ่นเนาะตั้งยูป้าตั้งยูพุ่นพี่น้องอันอ่ะพี่น้องเอฟซีภัยยาอ่ะเอฟซีทุกคนเนาะที่ฮับ z o o คลิปนี้หรือว่าไัยกระซ้างพี่น้องอยู่ในเมืองอยู่เมืองนอกเนาะอยู่ในประเทศลาวไัยอยากซัพพอร์ตน้องก็ซัพพอร์ตได้น้องอยากขายของเนาะพ่อได้มี รายได้เนาะใส่ไปซื้อกระปอกกระแป้งเนาะเมื <floods> <s anc el death> <ras> ่อแล้วบ่กระแป้งตอนนี้เมื่อแล้วบ่มีเงินซื้อบ่มีเงินซื้อแหะโดยโอ้กระแป้งก็เมืแล้วเฉพาะเพิ่นจังบ่ได้ทากระแป้งแล้วนอนนี่เนาะอดทากระแป้งจักมือล่ะจักมือดนแล้วฮอละเดือนนึงฮอดแล้วอือกระแป้งกระแป้งยังจะมาทากระแป้งยังกระแป้ง ได้แป้งยังทาได้คิมโดยเอาบออบอสกับกระแป้งที่เจ้ามักใส่แบบเคยใส่นะกระแป้งยังที่มันเข้ากับหน้าเจ้าคิมโดยคิมโดยแหละกะยังพรพรอนพรอนกันนี่เย่อวเลยพรธรรมดาพรกันไเย่พรกนไเย่เนาะสองสองสีดำนะสองซียังสีแดงก็ได้เทือเมื่อเนาะหน้าตาเจ้าเนาะอื ความฟันของผู้สาวบ้านนอกเนาะเพิ่อนอยากเปิดห้านขายยาสอยาซูบขายน้ำบ๊อกน้ำหวานแถวบ้านเพิ่นน,นี่เนาะนี่ถ้าสมมติว่ามีผู้บ่าวมาล่มเข้ากัจะซื้อซอยแน่เนาะจากสิบสาวพันกับพอด้ไส้เนาะโอ้พี่น้องอยากซัพพอร์ตน้องแหงพี่น้องเอ้แต่ทางเฮากับบุมีคือการพี่น้องก็เลยมากำลังใจให้เพิ่นนี่แหละเนาะทางเดียวแหละที่เพิ่นหารายได้ได,ได้ทางนี้นะชักเสียนยังเนาะอนาคตเนาะ <laughs> มีแต่ว่าอยากขายของประมาณนั่นแต่ส่วนไร่เพื่นจะไปฮุดเข้าประมาณนั่นสีเวิดเนาะ<ด>เฮ็ดให้ส่วนอาชีิหลักกะคนมั่นแต่ว่าทางที่แบบหาเงินนี่แบบด้วยส่วนตนี่บุมียังเลยเนาะครอ,อบครัวน้องมีจจกคนก็ะลืมไรครอบครทั้งหมดนี่จะคนนับทั้งพ่อแม่แปดคนแปดคนไอ<ด>้น<ด>้องแมนอ้น้องห้า หกกคนไอ้งนงทนนับทางอ้ายเจอะเ,เลยหกคนโอผู้หญิงผู้หญิงสมคนผู้ชายสมคนโอ้ผู้หญิงสามคนผู oh. ้ชายสองคน,งคนแต่ว่าทางอ้ายก็ยังมุท่านสนทางขอบคุ้ยเนาะน้อง no. อายุสิบปดปีแล้วตอนนี้เนาะตอนนี้น้องตั้งคิดตั้งใจไหมเนาะอยากพ่อคนที่ดีจังหน่อยเนาะ มามา FC เอ้ยบ่งแล้วกบสงสารน,น้องเจ้าเนาะนพี่น้องนี่แหละเชินสารพ่นกับสิมียังถ้าเกิดมีผูใ้ใดอยากสปอร์ตพุ่นพุ่นอยากตั้งเพือนอยู่พุ่นเนาะมองที่พุ่นขายเครื่องเนาะนี่ยูห้าอยู่บ้านเจ้าเนี่ยอยว่าขายดีอยู่เนาะขายยาสูบเนาะคนมาแต่ไหนกบสิเข้ามาสื่อได้ข่ยหว่าเนาะว่าคนอยู่บ้านนอกจากพุ่นเนาะตลาดอยู่ไปอยู่อ่ะนะไปหาเหือนสาวอยู่พุ่นก็ใกล้เนาะบ้านยังก่อน อย่างผนตั้งุ่นะต้อเลือบอ่ตอเหือบบานต้อเหือกับไก่เนาะเพอ่์สมาหอดบานเจ้าเนาะคนว่าสีไปตัดแชลแอนกันยังไก่พอดีครึ่งกลางพี่น้องเนาะถ้าขายคลองนี่คอยบอกว่าดีอยู่ได้พี่น้องลักๆคือขายน้ำาวานกับยาสูบนี่เนาะย่ามนี่อาจีิเข้าเข้าสีอาจีิบซื้อลายเนาะแต่ว่าย่ามเข้าตากน้องไม้แห้งเนาะเขาเจ้าขายน้องไม้แล้วก็มาซื้อ แล้วก็ยามนี่ไก่สีหอดเขาเจ้เาคนมั่นนอเด็กนนอยก็อาซิมีงเงินอยู่เนาะดิ้งนอนโถสงสารสงสารอยากซัพพอร์ตน้องที่มาเมื่อนี้บุมียังมาฝากเด้อมากำลังใจตล่นะดแล้วก็<ด>แล้วก็วกมาเยี่ยมตนั่นแหละเดี๋ยวกะโดนบุได้พอกันเนาะประมาณเด,ดือนปลายนี่แหละเนาะอยากไปหาคนยู้แต่เฮากะค้าเวียดค้างานกับบาโกุยก็เลยบุได้ไปเนาะ เอา FC คอมเมนต์บอกว่าเป็นจังไรหน้าตาน้องสวยคือเกาบอลหรือว่าบุ๊เดสวยกะคอมเมนต์บอกหน่อเด้อแต่เฮาเบิ่งแล้วกะงามคือเกาแต่เพิ่นเว้าเองเนาะเพิ่นขี้ลายบ่มีดอกขี้ไหลมีแต่ขี้แม่นเนาะน้องเนาะโอเคขอบใจหลายๆเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าพอกันใหม่เด้อโดยคันว่างๆสีเซตไปหาเด้อคันมาเดียวเดียวดยวดยวดยจักสิเอายังมาฝากเดี๋ยวสิให้เพิ่นจัก10-20,000ให้เพิ่นซื้อบัตรเนาะมืดแล้วบ่บัตรตอนนี้ เหมือนแ,แล้วเนาะบัดแพนเท่าไรขาขายอยู่นี่บัตรหนึ่งเท่าไรสิบสามพันกีบโอ้โแพงเลยอยู่บ้านหฮาสิบพันเกีบโอเคพี่น้องขอบใจหลายๆทุกคนที่ติดตามและกลมาฮับชมเนาะฝากบายบายในยจ้า,บา,บ,าบายบายเด้อมือหนาพอกันไหม